สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง โครงงานการพัฒนาระบบบัญชีอัตโนมัติ ในหัวข้อเงินสดย่อยค่ะ ค่ะสำหรับบทนำ 1. ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบันนะคะ การทำธุรกรรมทางการเงินและค่าใช้จ่ายในองค์กรมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินสดย่อย ซึ่งเป็นเงินสดจำนวนเล็กน้อยที่สำรองไว้เพื่อใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด การจัดการเงินสดย่อยแบบดั้งเดิม มักต้องอาศัยพนักงานในการรวบรวมใบเสร็จ ความถูกต้อง บันทึกรายการลงในสมุดเงินสดย่อย ระบบบัญชี และการจัดทำเอกสารเพื่อขอชดเชยเงินสดย่อยคืน กระบวนการเหล่านี้เป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อน ต้องใช้การป้อนข้อมูลด้วยมือ และมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดสูง ซึ่งส่งผลให้ความล่าช้าในการปิดงบการเงิน หรือการปิดงวดบัญชี ขาดประสิทธิภาพในการควบคุมภายในค่ะ
1.2 การประยุกต์ใช้ Robot Process Automation เทคโนโลยี Robot Process Automation ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในการนำมาปรับปรุงงานด้านบัญชีและการเงิน โครงงานนี้จึงมุ่งเน้นการใช้เครื่องมือ UiPath ในการพัฒนาระบบอัตโนมัติ Robot เพื่อลดภาระงานของพนักงานบัญชี โดยมุ่งเน้นที่การทำรายการที่เกี่ยวข้องกับเงินสดย่อยให้เป็นไปโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความรวดเร็ว ความแม่นยำ และช่วยให้พนักงานสามารถนำเวลาไปทุ่มเทกับงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์และการตัดสินใจที่ซับซ้อนได้มากขึ้น 1. วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาขั้นตอนการทำงานของระบบเงินสดย่อยในองค์กร และวิเคราะห์กระบวนการที่สามารถนำมาพัฒนาเป็นระบบอัตโนมัติได้ 2. เพื่อพัฒนาระบบอัตโนมัติสำหรับการบันทึกรายการเงินสดย่อย โดยใช้เทคโนโลยี Robot Process Automation ผ่านโปรแกรม UiPath 3. เพื่อเชื่อมโยงระบบอัตโนมัติเข้ากับฐานข้อมูล หรือโปรแกรมบัญชี เช่น Express Accounting เพื่อให้สามารถบันทึกข้อมูลรายจ่ายได้โดยอัตโนมัติและถูกต้อง 4. เพื่อทดสอบและประเมินประสิทธิภาพของระบบอัตโนมัติที่พัฒนาขึ้น ว่าสามารถช่วยลดระยะเวลาและความผิดพลาดในการทำงานทางบัญชีได้มากน้อยเพียงใด
ค่ะ
ขอบเขตการดำเนินงานนะคะ 1. การจัดทำโครงการเกี่ยวกับพัฒนาระบบอัตโนมัติสำหรับงานเงินสดย่อยในโปรแกรม Express Accounting โดยการใช้โปรแกรม UiPath Studio X 2. ศึกษารายละเอียดขั้นตอนการทำงานของระบบเงินสดย่อยในโปรแกรม Express เช่น การบันทึกการเบิกจ่าย การบันทึกการคืนเงิน และการจัดทำรายงานสรุปค่ะ 3. ศึกษาพัฒนาทักษะการใช้โปรแกรม UiPath Studio X เพื่อออกแบบกระบวนการการทำงานอัตโนมัติให้สามารถรันและปฏิบัติงานในระบบเงินสดย่อยได้อย่างถูกต้อง 4. ออกแบบพัฒนาระบบอัตโนมัติให้สามารถเปิดโปรแกรม Express ดำเนินการกรอกข้อมูลเงินสดย่อย และบันทึกผลการทำงานอัตโนมัติค่ะ 5. ทดสอบและประเมินผลประสิทธิภาพของระบบอัตโนมัติที่พัฒนาโดยเปรียบเทียบความเร็วและความถูกต้องกับการปฏิบัติงานด้วยตนเองค่ะ ค่ะ เงินสดย่อยหมายถึง เงินสดจำนวนเงินที่องค์กรจัดเตรียมไว้สำหรับค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ จ่ายด่วนในแต่ละวัน โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการเบิกเงินจากแผนกการเงินหรือธนาคารทุกครั้ง เช่น ค่าเดินทางในเมืองเล็กน้อย ค่าอุปกรณ์สำนักงาน ค่าส่งเอกสาร เป็นต้นค่ะ ค่ะ เงินสดย่อยนะคะแบ่งออกเป็น 2 ระบบนะคะ โดยที่ระบบแรกนะคะจะเป็นระบบเงินสดย่อยคงที่ ระบบนี้นะคะจะเป็นระบบที่องค์กรกำหนดวงเงินของเงินสดย่อยไว้เพียงจำนวนหนึ่งอย่างถาวร เรียกว่าวงเงินคงที่นะคะ ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เช่น ค่าเดินทางภายใน ค่าถ่ายเอกสาร ค่าวัสดุสำนักงานเล็กน้อยค่ะ 2นะคะจะเป็นระบบเงินสดย่อยไม่คงที่นะคะ เป็นระบบที่ยอดเงินสดย่อยนะคะ จะเปลี่ยนแปลงขึ้นลงได้อยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่มีวงเงินนะคะ เมื่อมีการจ่ายเงินสดย่อยนะคะ จะบันทึกได้ทันที และเมื่อมีการเบิกเงินเพิ่มนะคะ จากแผนกการเงิน ก็จะเพิ่มยอดเงินสดได้ตามจริงนั่นเองค่ะ
ถัดมานะคะเป็นการอธิบาย Document Workflow ระบบเงินสดย่อยในลำดับที่ 1 นะคะ ผู้จัดการเงินสดย่อยยื่นคำขอเบิกในใบสำคัญ เบิกเงินสดย่อย ระบุวัตถุประสงค์จำนวนเงินและวันที่ ผู้รับผิดชอบหรือแผนกการเงินตรวจสอบแล้วได้รับการอนุมัติค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ การจ่ายเงินสดย่อย แผนกการเงินจ่ายเงินตามยอดที่ได้รับการอนุมัติ และบันทึกการจ่ายเงินในสมุดเงินสดย่อย ลำดับที่ 3 นะคะ การนำเงินที่เบิกไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่ระบุ และเก็บหลักฐานในใบเสร็จทุกชิ้น ลำดับที่ 4 นะคะ ผู้รับผิดชอบเงินสดย่อยส่งคืนหลักฐานและสรุปยอด เพื่อนำส่งให้แผนกการเงิน หรือแผนกบัญชีตรวจสอบ ลำดับที่ 5 นะคะ แผนกบัญชีทำการตรวจสอบความถูกต้อง จัดหมวดค่าใช้จ่าย และบันทึกลงบัญชี และปรับยอดเงินสดย่อย ลำดับที่ 6 นะคะ ลำดับสุดท้าย เก็บรักษาเอกสารตามนโยบายค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูการรันระบบอัตโนมัติของ UiPath ในโปรแกรม Express ตอนนี้ระบบอัตโนมัติกำลังเปิดโปรแกรม Express และเข้าสู่บัญชีของบริษัทน้อยใจจำกัด และเราจะตั้งวงเงินสดย่อยเริ่มแรกที่ 7,000 บาท เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวัน
ใจไว้ไม่อยู่จะรักให้รู้ไปเลยดีไหม ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้จริงๆ นานๆไปก็ดูจะเข้ากัน นานๆวันก็ดูจะชัดเจนและก็เป็นเท่านั้นที่ใจยอมแพ้ และก็มีอะไรที่เหมือนกันเธอเติมเต็มให้วันของฉันงดงามกว่าเก่าเข้ามาลบความเหงาที่ฉันเคยมี เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกล
จากนั้นนะคะ ระบบอัตโนมัติจะเริ่มบันทึกการจ่ายเงินสดย่อยทีละรายการค่ะ เริ่มจากรายการแรก ค่าอาหารและเครื่องดื่มจำนวน 1,500 บาทค่ะ
ที่ห่างไกลหมุนยังไงไปคนละทางก็วนมาเจอทุกที ยิ่งเพลอเท่าไรยิ่งผูกพันยิ่งเมื่อนานวันหัวใจก็ยิ่งสั่นๆ อยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอไม่ได้เธอทำไมมันเริ่มไว้วันทั้งที่ฉันไม่คิดอะไรก็กลายเป็นห้ามใจไว้ไม่อยู่
รายการที่ 2 ค่าโทรศัพท์จำนวน 500 บาทค่ะ
นานๆไปก็ดูจะเข้ากันนานๆวันก็ดูจะชัดเจนและก็เป็นเท่านั้นที่ใจยอมแพ้ และก็มีอะไรที่เหมือนกันเธอเติมเต็มให้วันของฉันงดงามกว่าเก่าเข้ามาลบความเหงาที่ฉันเคยมี เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลหมุนยังไงไปคนละทางก็วนมาเจอทุกที
ส่วนรายการที่ 3 เป็นค่าไฟฟ้าจำนวน 2,000 บาทค่ะ
เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลหมุนยังไงไปคนละทางก็วนมาเจอทุกที ยิ่งเพลอเท่าไรยิ่งผูกพันยิ่งเมื่อนานวันหัวใจก็ยิ่งสั่นๆ อยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอไม่ได้เธอทำไมมันเริ่มไว้วันทั้งที่ฉันไม่คิดอะไรก็กลายเป็นห้ามใจไว้ไม่
รายการที่ 4 นะคะ เป็นค่าน้ำประปาจำนวน 600 บาทค่ะ
นานๆไปก็ดูจะเข้ากันนานๆวันก็ดูจะชัดเจนและก็เป็นเท่านั้นที่ใจยอมแพ้ และก็มีอะไรที่เหมือนกันเธอเติมเต็มให้วันของฉันงดงามกว่าเก่าเข้ามาลบความเหงาที่ฉันเคยมี เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลหมุนยังไงไปคนละทางก็วนมาเจอทุกที
และรายการสุดท้ายนะคะ ค่าไปรษณีย์จำนวน 200 บาทค่ะ
เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลหมุนยังไงไปคนละทางก็วนมาเจอทุกที ยิ่งเพลอเท่าไรยิ่งผูกพัน ยิ่งเมื่อนานวันหัวใจก็ยิ่งสั่นๆอยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอไม่ได้เจอทำไมมันเริ่มไว้วันทั้งที่ฉันไม่คิดอะไรก็กลายเป็น
เมื่อบันทึกครบแล้วนะคะ ระบบอัตโนมัติจะสรุปยอดเงินสดย่อยคงเหลือ 2,200 บาทค่ะ กระบวนการทั้งหมดช่วยลดระยะเวลาการทำงานซ้ำซ้อน และลดความผิดพลาดจากการคีย์ข้อมูล และที่สำคัญนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของฝ่ายบัญชีได้อย่างชัดเจน ทำให้ทุกขั้นตอนง่ายและรวดเร็วขึ้นค่ะ
เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลหมุนยังไงไปคนละทางก็วนมาเจอทุกที